จัดงบตัดชุดใหม่ตำรวจจราจรใส่ สิบห้า กันยายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศ พลตำรวจโทอัชยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าตามดำริของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ศูนย์บริหารการจัดการจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อปรับปรุงเครื่องแบบสำหรับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่สายงานจราจร โดยมีพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะทำงานจนได้ข้อสรุปเครื่องแบบจราจรตำรวจสายงานการจราจรเป็นแบบเดียวกันกับสายงานป้องกันปราบปรามโดยเครื่องหมายที่ได้สีขาวปักบนพื้นสีเดียวกับเครื่องแบบและติดเครื่องแบบด้วยแถบหนามเตยให้มีปลอกแขนจราจรสะท้อนแสงเครื่องแบบสามารถใช้ได้ทั้งสายงานป้องกันปราบปรามและงานจราจรหากมีการเปลี่ยนแปลงสายงานพร้อมขออนุมัติกรมบัญชีกลางเบิกจ่ายค่าผ้าและค่าตัดชุดเครื่องแบบสนามรวมทั้งค่าเครื่องหมายตามที่ราชการกำหนดสำหรับข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่งานจราจรทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสอง คนแล้วโอนเงินไปให้หน่วยในการจัดจ้างจัดซื้อเร่งดำเนินการตัดเครื่องแบบกำหนดใส่เครื่องแบบภายใน สิบห้า กันยายนนี้โดยพร้อมเพรียงกัน โฆษกตำรวจกล่าวอีกว่าสายงานการจราจรมีความสำคัญที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรออกช่วยเหลือประชาชนบนท้องถนนปฏิบัติตามนโยบายตำรวจในการกำหนดมาตรการลดและป้องกันอุบัติเหตุในพื้นที่รวมถึงภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายการมีเครื่องแบบสนามเหมือนกับสายงานป้องกันและปราบปรามเป็นแบบเดียวกันทั้งประเทศจะช่วยให้การทำงานเกิดความคล่องตัว ปลอดภัยมีประสิทธิภาพสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนได้อย่างเต็มที่อีกทั้งการมอบเครื่องแบบภาคสนามของงานจราจรของผบตรในครั้งนี้ถือว่าเป็นชุดภาคสนามครั้งแรกของตำรวจจราจรเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจสายงานจราจรอีกด้วย ขอขอบคุณสยามนิวส์